กระสอบกลับมาแล้วนะทุกคน ไม่ต้องเป็นห่วง ห่างจากบ้านตั้ง 6-7 กิโล ชอบกลับบ้านแล้วนะ ชอบกลับบ้านแล้ว กระสอบมาหาทวดบุญแล้ว กระสอบกลับมาแล้วห่างจากบ้านตั้ง 6-7 กิโล ติดรถเข้าไป เกือบหาย หายไป 4 วัน กระสอบมาหาทวดบุญแล้ว ดีใจจังเลย เจอแล้วหายไปตั้ง 4 วัน ตัวผอมเลย กระสอบกลับบ้านแล้วนะ มาถึงบ้านแล้ว ติดรถเข้าไป มีอะไรมีแผลด้วยเหรอ มีเลือดไหลด้วยเหรอ กระสอบผอมแมวเลยหายไป 4 วันกลับมาบ้านแล้วนะทุกคนครับมาเร็ว อยากขึ้นรถไปแล้วเดี๋ยวชุนมาเร็วครับ กระติบ กระติบ ของขวัญวันเกิดชมพู่ 12 พฤศจิกายน จากพ่อมัน ชื่อว่าน้องกระติบ น้องกระติบของขวัญวันเกิดพี่ชมพู่จากพ่อบอย แมวตัวใหม่ของขวัญวันเกิดพี่ชมพู่จากพ่อบอยของมัน ซื้อแมวให้หนึ่งตัวชื่อน้องกระติบ น้องกระติบน่ารักมาก พี่กระสอบก็หล่อมาก กระติบ กระติบแมวตัวใหม่ ถึงมาทั้งสองตัวก็ต้องรักให้เท่ากันนะ กระสอบก็กลับมาแล้ววันนี้ เป็นของขวัญวันเกิดย่าบุญเลย ส่วนกระติบพ่อชมพู่ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดวันที่ 12 พฤศจิกายน วันนี้วันเกิดย่าบุญกระสอบกลับมา 9 พฤศจิกายน รู้จักกันแล้วรักกันรักกัน พ่อแมวเป็นกระดูกแก้วเทียวทุนไม่หลับไม่นอนตั้งแต่เมื่อคืนนี่เช้าแล้ว กระสอบก็กลับมาแล้วนอนน่าสงสาร แต่ทวดก็ยังใส่ชุดวันเกิดเหมือนเดิมอ่ะ มีอะไรจะถ่ายทวดเพราะทวดแก้ผ้าทั้งวัน ต้องจับผูกโบไว้ ผูกโบไว้เรียบร้อย กระสอบก็นอนเรียบร้อย ติ๊บ กระทบ กระติ๊บ ติ๊บ กระติ๊บ กระทบ แมวแมวแมว กระติ๊บ กระติ๊บ นู่นแหละกระสอบขี้แตกอยู่นู่น กระสอบขี้แตกอะ เพราะฉันมันเดาไม่เก่ง
อ้าย มารวย มารวย มาเร็ว
รวยมาเร็ว รวยมา มาด้วยมา
เอ้า
โอ้ มารวย กระสอบ กระติ๊บ ลูก สี่ตัว หนึ่งคน โกโก้ มารวย กระสอบ กระติ๊บ โกโก้ โกโก้ มารวย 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 กระติ๊บ กระทบ หันมากระทบ กระทบ ติ๊บ ทบ ติ๊บ กระทบ กระทบ